การสวดมนต์ในพระพุทธศาสนามีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เป็นการสวดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนไว้เพื่อไม่ให้ลืม และถือเป็นการทบทวนในสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ดีแล้ว เพราะเมื่อครั้งพุทธกาลยังไม่มีพระไตรปิฎกต้องใช้วิธีการท่องจำ และถึงแม้ในภายหลังจะมีการสังคายนาพระไตรปิฎก หรือจะเรียกได้ว่าการท่องจำนี้เองเป็นการสืบทอดต่อมาของพระพุทธศาสนา ใช้การจดจำต่อเนื่องกันมาด้วยการสอนแบบปากต่อปาก เมื่อมีการคัดเลือกคำสอนที่สำคัญมาสวดสาธยายอยู่เป็นประจำ คำสอนที่สำคัญเหล่านี้จึงกลายมาเป็นบทสวดมนต์ในที่สุด เมื่อครั้งพระพุทธองค์ทรงอาพาธ พระภิกษุมาสาธยายพุทธมนต์ โดยเฉพาะในบทโพชฌังคปริตร ทำให้พระพุทธองค์หายจากอาการอาพาธจากเหตุอัศจรรย์ในครั้งนั้น เหล่าสาธุชนพุทธบริษัทล้วนประจักษ์ถึงอานุภาพของบทสวดมนต์ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งพระภิกษุและฆราวาสก็พากันสวดมนต์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน บทสวดมนต์และคาถานั้นมีความแตกต่างกัน คำว่าคาถาแปลว่าร้อยกรอง คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งบทร้อยแก้วและร้อยกรอง หนึ่งคาถามีสองบรรทัดสี่วรรครวมกันเป็นหนึ่งคาถา และคำว่าอาคม แปลว่าพระสูตร แต่คนนิยมนำมาเรียกรวมกันว่าคาถาอาคม ภาพความโหดเหี้ยมอำมหิตขององคุลิมานก่อนที่จะได้พบกับพระพุทธเจ้านั้น ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่พบเห็น ถึงแม้ท่านจะบวชเป็นพระแล้วก็ตาม และท่านมักจะถูกทำร้ายอยู่เป็นประจำ จากชาวบ้านที่สูญเสียญาติพี่น้องไปเพราะฝีมือของท่าน ทำให้ความเป็นอยู่ของท่านเต็มไปด้วยความยากลำบาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านเดินไปเจอกับหญิงท้องแก่ ด้วยความกลัวหญิงท้องแก่นี้พยายามหนี เพราะความกลัวว่าพระองคุลิมานจะมาทำร้ายตน หญิงคนนี้ตั้งครรภ์มานานแล้ว แต่เธอไม่อาจคลอดลูกได้ด้วยผลกรรมเก่าที่เคยทำไว้ ทำให้ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก เมื่อพระองคุลิมานล่วงรู้วาระจิตของผู้หญิงคนดังกล่าว จึงเข้าไปโปรดด้วยการตั้งสัตยาธิษฐานว่า ยะโตหังภคินี อริยายะชาติยาชาโตนาพิชานามิ สันจิจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตโหนตุโสทิคัพพสะ ตั้งแต่ข้าพเจ้าออกบวชในสำนักของพระพุทธเจ้านี้ ไม่เคยเลยที่จะปลงสัตว์จากชีวิต แม้แต่คิดก็ยังไม่เคย ด้วยอานุภาพแห่งสัจจวาจา ขอความสวัสดีจงมีแด่น้องหญิงและทารกในครรภ์เทอญ ทารกในครรภ์คลอดออกมาอย่างง่ายดาย ด้วยอานุภาพแห่งสัจจวาจาของพระองคุลิมาน อันเป็นที่มาของคาถาทำคลอด อันเป็นคาถาที่คนโบราณสมัยก่อน ใช้สวดให้กับผู้หญิงที่คลอดยาก หลายๆ คนอาจเกิดข้อสงสัยขึ้นในจิต ว่าการสวดมนต์แบบเข้าใจความหมาย กับสวดมนต์แบบไม่เข้าใจความหมาย อานิสงส์ที่ได้จะแตกต่างกันหรือไม่ ภาษาบาลีมีสระเพียงแค่ 8 ตัว คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ เวลาผสมเสียงออกมาจากในตัวได้ดี การที่เราสวดมนต์แม้จะไม่รู้ความหมายก็นับว่ามีประโยชน์ ขอเพียงรู้โดยรวมว่า เป็นการสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย สวดเพื่อตอกย้ำถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัย หลายๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า การเจริญศรัทธาในพระรัตนตรัยนั้น ต้องหนักแน่นและมั่นคงถึงสามชั้น ไม่ว่าจะเอาอะไรมาขุดหรือแซะ ก็ไม่มีวันที่จะปล่อยมือจากที่ยึดพระรัตนตรัยไว้ เช่น มีคนมาถามท่านว่า ท่านจะยึดเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่สุดของชีวิตหรือไม่ ถ้าเรามีความมั่นคง พุทธังสรณังคัจฉามิ ถามครั้งที่หนึ่ง เราก็ตอบรับอย่างมั่นคง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ถามครั้งที่สองก็ยังยืนยันหนักแน่นเหมือนเดิม ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้จะถามย้ำเป็นครั้งที่สามก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลง นั่นจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มั่นในคุณพระรัตนตรัย ในสมัยพุทธกาล มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านได้สาธยายพุทธมนต์ในถ้ำ มีฝูงค้างคาว 500 ตัว ซ่อนตัวอยู่ในความมืดของถ้ำ ฟังพระสวดอยู่ทุกวัน ฟังไม่รู้เรื่องว่าพระท่านสวดว่าอะไร แต่ฟังภาษาบาลีฟังแล้วสบายใจ จิตเลื่อมใสในเสียงสวดมนต์นั้น จิตนั้นจดจ่ออยู่กับเสียงสวดมนต์ตลอดเวลา เมื่อตายลงในขณะนั้น ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านกล่าวว่า การสวดมนต์อานิสงส์ใหญ่จริงๆ อยู่ที่เจตนา จิตมีความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์จริง เวลาสวดก็สวดด้วยความเคารพจริง ถึงสวดน้อยก็มีอานิสงส์ใหญ่ ถ้าสวดเรื่อยเปื่อยว่าส่งเดชไม่ตั้งใจ อย่างนี้สวดมากก็มีอานิสงส์น้อย บทสวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็น บทสวดพระปริตร บทให้พรของพระก็ถือว่าเป็นคาถาอย่างหนึ่งเช่นกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กด Super Thanks กดไลค์ และกดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน สวัสดีครับ